ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ดูภาพภาพนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ จะไปเก็บผลไม้แล้วปรากฏว่ามาติดแงกคาอยู่ตรงง่ามของต้นไม้แบบนี้สิบกว่าชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมมาติดคาอยู่ตรงนี้ได้ ดูคลิปนี้ให้จบครับ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ ผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นต้นคร้อครับ เพื่อจะไปเก็บลูกคร้อลงมา ต้นคร้อเนี่ยมีอายุหลายสิบปีแล้ว อยู่ในพื้นที่วังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นไป ต้นคร้อเนี่ยสูงประมาณสักสิบเมตร แล้วปรากฏว่าเขาลื่นครับ ลื่นพรวดลงมาแล้วก็มาติดแงกคาอยู่ที่ง่ามของต้นคร้อตรงนี้เลยครับ แล้วติดนานกว่าสิบชั่วโมงอ่ะ ขาดน้ำขาดอาหารจนเกือบหมดเรี่ยวแรงครับ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือโชคดีว่ามีชาวบ้านผ่านมาตรงจุดนี้แล้วได้ยิน ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ประสานกู้ชีพกู้ภัยอบตวังตะเข้มาช่วยเหลือครับ เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วครับ พร้อมกับอุปกรณ์การช่วยเหลือ รถเครนรวมทั้งเลื่อยยนต์นะฮะ แล้วก็ช่วยพาผู้ชายคนนี้ที่ไปติดคาอยู่บนต้นคร้อเนี่ยลงมาได้อย่างปลอดภัยครับ หลังจากนั้นก็นำตัวเขารีบส่งโรงพยาบาลครับ ตรวจร่างกายเพราะว่ามีอาการอ่อนเพลียมาก ขาดน้ำขาดอาหารมากว่า สิบ ชั่วโมงแล้ว แล้วกว่าจะช่วยเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาร่วมๆเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ฝนตกอาจจะลื่น ใครขึ้นต้นไม้สูงๆโปรดระมัดระวังด้วยครับ เหตุการณ์นี้ยังโชคดีช่วยเหลือได้ทันปลอดภัยไม่เป็นอะไรมาก ต้นตะคร้อเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้สูงๆนะฮะ แล้วก็จะให้ผล บางก็เรียกว่าลูกตะคร้อ บางคนก็อาจจะเรียกแตกต่างกันไปแต่ละท้องที่นะครับ บักคร้อก็มี หมากคร้อก็มี ลูกคร้อก็มี หน้าตาจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับ หน้าตาของลูกคร้อ หลายคนก็จะเอามากิน เอาไปทำยำ มีพริกป่น น้ำปลา น้ำตาล บางคนก็เติมกะปิปลาร้าแล้วแต่นะฮะ ก็ยำกินแซ่บนัวเลยครับ มีรุ่นน้องผมบอกว่าเม็ดของลูกค้อครับ เนี่ยเขาจะเอามากระเทาะ และจะเอามาทำเป็นเหมือนกับต่างหู เอามาใส่เล่นสมัยเด็กๆครับ อันนี้ก็คือเรื่องของลูกค้อ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ